ติดตามภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีครับได้เข้าเยี่ยมคารวะประธานประเทศสปป.ลาวครับและพบหารือประธานสภาแห่งชาติสปป.ลาวเพื่อร่วมพัฒนาลดอุปสรรคที่มีร่วมกันครับ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีหารือเต็มคณะร่วมกับนายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวที่สำนักงานนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในเรื่องของการค้าโดยจะมีการเชื่อมโยงกับทางลาวแล้วก็ภาคอีสานของประเทศไทยให้เป็น Growth Area พร้อมลดอุปสรรคและเร่งอำนวยความสะดวกทางการค้าเพื่อให้บรรลุเป้าหมายการค้าที่ 11,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐภายในปีพ.ศ. 2568 เรื่องโครงสร้างพื้นฐานด้านความเชื่อมโยงสนับสนุนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเปลี่ยนสปป.ลาวจากประเทศแลนด์ล็อกเป็นแลนด์ลิงก์และเชื่อมโยงด้านคมนาคมขนส่งระหว่างทั้งสองประเทศครับ การเชื่อมโยงทางระบบรางจะทำกรอบความตกลงเพื่อเริ่มเดินรถไฟระหว่างสถานีท่านาแล้งถึงสถานีรถไฟเวียงจันทร์ในต้นปีหน้าและสนับสนุนการก่อสร้างสะพานสำหรับรถไฟข้ามแม่น้ำโขงหนองคายเวียงจันทร์ ความเชื่อมโยงทางถนนและสะพานจะส่งเสริมการขนส่งระหว่างประเทศไทยสปป.ลาวเวียดนามและจีนด้วยโครงการต่างๆอาทิโครงการสะพานมิตรภาพแห่งที่ 5 บึงกาฬบริคำไซที่ตอนนี้ก็คืบหน้าไปอย่างมากครับ เรื่องของปัญหาหมอกควันข้ามแดนทางประเทศไทยจะสนับสนุนประเทศลาวจัดทำแผนที่พื้นที่เสี่ยงการเกิดไฟป่าและฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพร้อมทั้งจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมระหว่างทั้ง3ประเทศได้แก่ไทยลาวและเมียนมาเรื่องของพลังงานสะอาดประเทศไทยสนใจซื้อพลังงานสะอาดจากลาวเพิ่มขึ้นเพื่อรองรับอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศไทยที่กำลังขยายตัวภายหลังจากการหารือนายกรัฐมนตรีไทยและลาวร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามเอกสารสำคัญและส่งมอบโครงการต่างๆด้วยครับ ต่อด้วยท่านนายกรัฐมนตรีนายเศรษฐาทวีสินเข้าเยี่ยมคารวะนายทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวซึ่งนายทองลุนก็ชื่นชมความสัมพันธ์ของไทยลาวที่มีความร่วมมืออย่างแนบแน่นใกล้ชิดมั่นใจว่าความร่วมมือวันนี้จะก้าวหน้าเป็นโอกาสให้ได้พัฒนาเพื่อประโยชน์กับประชาชนทั้งสองประเทศครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพิ่มปริมาณการค้าชายแดนส่งเสริมความเชื่อมโยงการคมนาคมขนส่งระหว่างทั้งสองประเทศทั้งทางถนนและทางรถไฟตลอดจนความร่วมมือเพื่อการพัฒนาในด้านต่างๆครับ